ต้นคอโยมนะ ก้มยื่นหน้าไป ก้มจ้ะ นะครับ เอาให้ตรงหลวงพ่อนะ แล้วก็โดยเฉพาะเดือน กุมภาพันธ์นี้ปีนี้ วันที่ 26 กุมภานะถ้าจำไม่ผิด ก็ตามโหร เขากล่าวไว้ว่าพระราหูกับพระเกศนี่เจอกัน นะพระเกศย้ายเข้าพระราหู นะก็จะมีคำว่า เต็มองค์นะพระราหูกับพระเกศตัวองค์เดียวกัน โดนพระนารายณ์ตัดเพียงจับไปก็เลย แต่คราวนี้ก็เวียนมาเจอกันก็จะว่าเป็นอำนาจบารมีพระราหูเต็มองค์ นะทางวัดก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องไหว้พระราหูโยมก็มาไหว้ได้ที่วัดนะมาไหว้ได้ นะส่วนพิธี นะโยมก็ติดตามข่าวสารภายในเพจภายใน Facebook นะครับ นะสำหรับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ นะครับนะอันนี้ก็ตามโหรานะ ตามเพจ หมอช้างหมอลักษณ์นี่เขาก็พูดทำนายทายทักว่าเรื่อง พระ เกศโคจรมาพบกับพระราหู นะครับ และสำหรับงานปิดทองลูกนิมิต9วัด99รูป นายโยมก็มานะร่วม อนุโมทนาบุญได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนายโยมก็แจ้งความประสงค์ได้มาทำบุญได้ที่วัด นะเจ้าภาพลูกนิมิตเจ้าภาพแผ่นทอง จะร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน นะสร้างโบสถ์ให้แต่ละวัดแต่ละวัดถวายลูกนิมิตให้แต่ละวัดแต่ละวัด และหลวงพ่อแป๊ะก็ยังอุปถัมภ์โรงเรียนโรงพยาบาล นะอาโยมก็มาอนุโมทนาบุญใหญ่บุญใหญ่งานปิดทองลูกนิมิต9วัด99รูปกลางวันก็มา ปิดทองได้กลางคืนก็ปิดทองได้ ข้าวกล่องนะอาโยมหยิบทานได้นะครับข้าวกล่องข้าวกล่อง จากแม่ครัว เตรียมข้าวกล่องอาโยมเอากลับไปทานที่บ้านก็ได้นะครับนะข้าวกล่องข้าวกล่อง ข้าวผักข้าวผัก นะ โยมไปรับได้เลยนะครับข้าวผัก แต่ที่วัดสว่างอารมณ์นี่ถือว่ามีโรงทาน นะก็ จะมีงานก็จะเปิดโรงทาน งาน
ลาดหลังเอาไป ลาดหลังไม่ลาดหัว
ปิดทอง หรืองานวัดนี่ก็จะมีคำว่าโรงทานโรงทานของวัด นะก็จะมีคำว่าหลวงทาน
ก้มก้มสิ เอาก้มก้มลงไปก้มไปมันจะลาดหลังลงหัว ก้มอยู่ก้มลงไป ก้มอยู่ก้มหลัง ก้มหลัง